กรณีที่น้องการ์ตูนถูกรถกระบะแต่งซิ่งเมาแล้วขับแข่งกันมาจนเสียหลักพุ่งชนร้านร้านสเต็กปากซอยเอกชัย หนึ่งร้อยสิบเก้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่งผลให้พ่อของน้องการ์ตูนเสียชีวิตส่วนน้องการ์ตูนพิการกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงส่งผลให้ชีวิตคนในครอบครัวเปลี่ยนแปลงคนขับรับโทษติดคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญาจ่ายค่าชดเชยหกล้านบาทก่อนได้รับการปล่อยตัวจนถึงวันนี้ผ่านมาสิบปีคู่กรณีไม่เคยมาเยี่ยมเยียวยาและปฏิบัติตามคำสั่งศาลตามที่เสนอข่าวไปนั้น ความคืบหน้าเมื่อวันที่สามกันยายน หกสิบเจ็ด คุณแม่น้องการ์ตูนออกมาโพสต์ตัดพ้อผ่านทาง Facebook ร้านสเต็กคุณแม่การ์ตูนมาเธอร์ เอสคริสติเฮาส์ย่างด้วยรักหมักด้วยใจโดยระบุว่าสู้ก็แพ้ไม่สู้ก็แพ้ขอสรุปบทชีวิตของแม่และน้องการ์ตูนในเดือนที่เกิดเหตุ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหตุการณ์ที่ไม่มีใครให้อยากเกิดขึ้นและคดีความจะหมด ในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ร้านสเต็กคุณแม่การ์ตูน คาทุม เอสมอมสเต็กเฮาส์ร้านของครอบครัวน้องการ์ตูนซึ่งตอนนี้มีคุณแม่เป็นผู้ดูแลทุกอย่างหลังสูญเสียคุณพ่อและน้องที่พิการติดเตียงโดยคุณแม่เปิดขายสเต็ก และกาแฟรับทำข้าวกล่องรวมถึงขายของออนไลน์น้ำพริกขนมเป็นรายได้หลักที่ทำมาหากินเลี้ยงน้องมาจนสิบ ปี นางสาวสรุญญาชำนิแม่ของน้องการ์ตูนเปิดใจกับข่าวสดออนไลน์ระบุว่าวันที่ สิบเก้า กันยายน หกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้จะครบสิบปีที่คุณพ่อน้องการ์ตูนเสียชีวิต และน้องที่โดนรถชนจนพิการติดเตียงตนจึงมานั่งคุยกันภายในครอบครัวและทางทีมงานแอดมินว่าพวกเราสู้กันมาตั้งแต่ปีแรกที่รถชนขึ้นศาลทุกชั้นศาลผ่านขบวนการตำรวจะครบตามข้อกฎหมายทุกประการหลังจากศาลตัดสินมาตนก็ต่อสู้โดยการยื่นฟ้องคู่กรณีมีทนายหลายท่านเข้ามาช่วยแบบไม่คิดค่าใช้จ่ายจนห่างหายกันไป ปีนี้คือปีที่สิบเหลือระยะเวลาอีกไม่นานที่คดีความจะหมดอายุตนคิดว่าสุดท้ายสิ่งที่จะทำได้คือการฟ้องล้มละลายซึ่งเป็นสุดทางของข้อกฎหมายแล้วตลอดระหว่างสิบปีตนคิดว่าตนพยายามสู้ทุกวิถีทางแล้ว เพื่อให้คู่กรณีได้มาเยียวยาบ้างแต่เขาไม่เคยติดต่อกลับมาหรือมาเยี่ยมแม้แต่ครั้งเดียวกลับกลายเป็นฝั่งตนที่ไปสืบทราบเองว่าเขาอยู่ที่ไหนทำอะไรมีคนอื่นมาบอกบ้างตนก็รับรู้หมดทุกอย่าง แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่สามารถบังคับให้เขาชดใช้ได้อยู่ดีเข้าใจว่าฝั่งเขาคิดว่าติดคุกหนึ่งปีไปแล้วสามารถออกมาก็ใช้ชีวิตสุขสบายขายของนั่งเล่นโทรศัพท์ได้เล่นกับลูกมีลูกใหม่ใช้ชีวิตครอบครัวเหมือนคนปกติแต่ตนกลับไม่ได้ใช้ชีวิตครอบครัวเหมือนเดิมอีกแล้วหลังจากที่เขามาก่อเหตุ